อย่าเว้าอยากอายคนว่าซั่นพ่อเอกว่าอาบน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ
ตึกกับมันงุดวะ
ถึงงุด
เออ
ใครว่าบ่อาบ
ดีเขาเปย
เออ
อาบอยู่บ่ทันได้อาบมันสวยกว่านี้ก่อน
เฮ้ยเขาเปยดีอ่ะ
น้ำก็บ่อาบ หน้าก็บ่ล้างฟันก็บ่แปรงอมขี้เหี่ยวอยู่หั่น
อุ้ยใส่ข่อยได้แม่
ว่าผู้ใดนี่แองจี้บ่
แม่หนู
กำลังเตรียมตัวครับ บ่ไกลนะครับ จาก
ลากหวีแม่บอกลากหวี
ห้องพัก
ไม่ได้ล้างยืมมันซื้อ เวียนนี่มันนิ่มๆเลย มันนิ่มหัวแหม
เห็นบ่
อืม
มันดีดี
นี่ก็บ่อาบน้ำนี่เปลี่ยนแต่เสื้อผ้าซื่อ
อันนี้ก็บ่อาบน้ำเฮ้ย
อาบ อาบแล้ว
หน้าหนาวบ่ต้องเปลืองน้ำ
บ่เปลือง
อาบแล้ว
จิตใจสะอาดน้ำว่าก็บ่เป็นหยังดอก
จิตใจบ่จิตใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้
ถูกใจแท้ครับ
อ่ะแสดงว่าเราสกปรกเราอาบน้ำ
ว่าซั่นพ่อเอกว่า
อาบน้ำโดยแปลว่าสกปรก
เอาบ่เป็นหยังพี่วันยอมจิตใจสกปรกมื้อหนึ่ง
อันอาบเข้าไปแล้วไอมันเต็มห้องน้ำอยู่
ควันขึ้น
เออแนมเห็นฮอดกระจกบัดนี้
แต่พี่มอนอาบน้ำเย็นเด้บางหันนี่
แม่
มันบ่ควันโตเรามันออก
ควันไอเฮาออก
อือ บ่แม่นอันก้อนเมฆเว้ยไหลทวนๆๆ
อันนี้ นางเอก MV มื้อนี้เด้นี่
นางเอกMV มันดีป่ะ
แม่นพี่มอนเล่นเป็นหมู่แม่หน่อย
เพลงหยัง
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาแม่น้องแม่หน่อยเมาอันนี้นี่นี่
เมาน้ำ
เมา
เมาน้ำลาย เมาน้ำลาย อันน้ำเต้าหู้ว่ามันหวานบ่แองจี้
หวาน
หวานแรงเนาะ
แสดงว่าเพิ่นใส่น้ำตาล
แต่หนูมักเลย
แม่บ่มักแม่สิไปเติมน้ำแล้วก็ใส่น้ำร้อนอยู่
หนูมากินหวาน โอ้ย
พี่บ่ท้องเสียบ่
ไม่ไม่เป็นไร
ให้มันความหวานมันจืด
ไปเติมน้ำมันก็เสียรสอะเนาะ
ให้ความหวานมันจืดลง
ร้านหมูหนูไม่ให้แซ่บ
บ่เห็นบ่แม่กินในเซเว่นแม่
ในโรงเรียนเทศบาลไอ้โรงเรียนเทศบาล
กดน้ำใส่จนเต็มเลย
ตลาดเทศบาลมันให้แซ่บอยู่
มันน้ำเต้าหู้มันต้องมันๆหอมๆ
เฮ้ยลมพัด เย็น
เมื่อคืนนี้แฮ่งหนาวแรงคัก
เฮ้ยเมื่อคืนเย็นแฮ
มันไก่น้ำนะพี่หมอนว่ามันเลยเย็น
ง เออมันไก่น้ำน้ำอ้อมไปเหมือนเนาะ
มันอยู่ใกล้น้ำมันน้ำแล้วน้ำมันพาเย็น
บ่มันก็เย็นทุกหม้องล่ะ
บ่ดอก
มันเย็นเป็นพิเศษ
อยู่แถวนี้แฮ่งแต่อยู่ใกล้เขานี่แฮ่งเย็นหนาว
แห้งไก่ขาวแห้งเย็นคัก
ใกล้เขาบ่ได้ใกล้เราเดะ
เขา บ่ได้เย็นแบบ
บ่ได้ใกล้เราเดะใกล้เขา
บ่ เขามันหนาวแต่มันบ่ได้เย็นแบบมื้อคืนเด้
เดินแต่ว่าลองฟังเห็นคงไปข้างหง
พี่หมอนนี่อยู่ ภูเก่ามาโดยตลอด
โบ้ยเห็ดขึ้น เก็บเอาแหม
คอยบ่กล้าห่ม
เก็บเอาแหม
คอยบ่กล้าห่มหรอกถ้าห่มพัดเป็นขึ้น
รีวิวรีสอร์ทวันนี้นะคะ
เห็ดเต็มเลย
ผ้าห่มมีเห็ดขึ้น บ่งบอกถึงความป่านิดนึง
เราอยู่ในป่านะมัน
เพราะว่าอยู่ในป่าค่ะ
เพราะมันมีป่าก็ต้องมี
ดีอยู่มื้อนี้ห้องน้ำประตูเต็มอยู่
เอาพี่ที่เห็นจากผมนี่นะคะ
ห้องน้ำประตู ครึ่งหนึ่ง
เนี่ยแหละทรงเนี้ยแหละ
หมายถึงว่าเอาออกจากเสื้อ อ่า
ไปก็เหน็บข้างใดข้างหนึ่งก็ได้
เหน็บหูค่ะ
เสยขึ้นใช่เสยผมขึ้นให้มันตก
ตอนนี้ก็
เสยเสยแบบไม่ได้
เสย
ถ้าเสร็จแล้วออกไปเลยบ่หรือว่า
ตั้งใจ
ไม่เสยผมขึ้นแล้วก็ให้มันตกลงมา
รอเพิ่น เพิ่นบ่ทันมาแม่นบ่
เพิ่นบ่ทันมาบ่
ค่ะ
ทีมงานเพิ่นมาแล้วบ่
ขึ้นไปรออยู่หน้าเซตแล้วค่ะตอนนี้
ประมาณ
อ๋อ
อย่าหยุ่มเวลาเสยเสยสีที่สิตก
สาง
แองจี้แม่สิไปเมืองไปนำบ่
ไปอย่าไปเอาเสือแขนยาว
ไปใส่
มีเสยจังสิ
แม่สิไปซื้อยาความดัน
แม่สิไปใส่
เสยจังสิ
แม่ว่าไปซื้อยา
เสยแล้วค่ะ
ซื้อยาไส้นัดให้แหน่
แล้วก็เวลาบีบลงให้มันตกลงประมาณเนี้ยนะ
มันเป็นจั่งใดล่ะ ยาไซนัสมันเป็นแบบใด ซื้อมาผิดยี่ห้อก็ว่าบ่แม่นอีกล่ะ
แล้วก็ไปเวลาห่อก็ไปเหน็บไปข้าง
มันเป็นแบบใด
บ่เคยซื้อคือกัน
บอกว่าเป็นไซนัสบ่
ไส้นัด
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเตรียมตัว
เราจะเก็บของขึ้นรถกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาไปนำอยู่บ่นี่
อืม
เราจะกลับมานอนนี่ใช่ไหม
บ่ได้แต่งได้หยังอีกบ่
บอจ้ะ
อ๋อโอ้ถ่ายหน่อยเดียวบ่
เฮ้ย
เอาไปซับเหรอ
เดี๋ยว
ต้องเติมต้องหยังบ่
ซับเอานะซับ เอาแป้งของแม่แอมนะซับ
มื้อนี้หมอนี่ก็เล่นมิวสิกกันบ่
หนักมากเลย
บ่จ้า
ยังอีก
บ่เล่น
บ่
อยู่
เย็น
เรียนอยู่บ่
น้าบ่แม่
หนาว
เอาบ่
หึ อิหยัง บ่หนาว
ใส่เสื้อ
เซาหนาวแล้ว
ใส่ถุงเซเว่นอยู่มั้ง
สงสิเป็นอยู่เทิงรถพุ่นแล้ว
เห็นบ่
เห็นอยู่
ภาษีเสียเสีย
พวกเขาอยู่ประเทศอื่นเขาติดลบก็ยังอยู่ได้เลย
อืม เขายังบ่ชินเนาะอยู่แต่อากาศร้อน
เราอยู่ประเทศไทยเราบ่อยู่ประเทศอื่น
เออ ยกที่หนึ่ง
ยกหนึ่งเลย
ยกที่หนึ่งเริ่ม
ยกที่สอง
คือบ่อันนั้นคลุมหัวแหน่หมวก
มันบ่หนาวปานนั้น
บ่ สุดมีต้นโพนน่ะ
สิไปซื้ออยู่
โอ้ ยหน่อคู่นี่หน่อคู่นี่หน่อมวยคู่เอกอีหลีหน่อ
เอก สิไปซื้ออยู่ สิไปซื้ออยู่สูตรมีต้นพ่นน่ะ
มาแม่เท้า
ออกมาตากแดดแหน่หน่อยหนึ่งมันอุ่น ล็อกห้องไว้นำแหน่ห้องทางนี้
มันมีกุญแจบ่จ้ะ
มีบ่
ไม่รู้สิ
เพิ่นเอากุญแจให้บ่
ไม่ทราบ
เตรียมตัวจะออกไปแล้วครับ รอพ่อชิตาก่อน ไปพร้อมกันครับ
พอชิดาก็ไปกันบ่
ฮะ
พอชิดาก็ไปกัน
ไป อากาศดีดี เหมาะสำหรับนอนแล้วอากาศแบบนี้ นอนห่มผ้าห่ม
เดินทางโดยรถตู้ ดาราของเราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ เหลือแต่ดารากิตติมศักดิ์นะคะ เสื้อสีเทานะคะ
ก็ไปเด้อ
เอาว่าไปสิไปจังได
เอาใช่ว่าจะไปไหน
ไอ้จีบ่ไปบ่
คือว่าสิไปในเมือง
เอาไปตอนนี้บ่
แค่นี้แล้ว
เอ็นเจมันมีไก่เด้ เอาบ่ ไก่ปิ้งปิ้งไก่นี่ปิ้งตับอ่ะ นั่นน่ะไปตอนนี้บ่
ก็ไปนำกันนี่แหละ
สับสนในชีวิตอยู่ เอาฉันว่าไหนไปในเมือง เอาบ่ไปรถนี่สิไปรถคันใดซั่น ไป ลองเสียงมือนี่
มื้อแลงอำเภอโคกโพธิ์ชัยครับ ขอนแก่นครับ มาแล้วครับ เอาให้เพิ่นเบิ่ง
หยังล่ะ อะไรเหรอ เอาแต่สิเฮ็ดเถอะเธอ อย่าไปลงเลย
ลงตัว
ว้าย
เฮ็ดเป็นหน้าโป๊กพร้อม
จะไปหาเฮ็ดไปทั่วเลยตีด้วยหน่วยบักขามเลยสิบ่อยซะ
นำหามาให้ได้ก่อนหน่วยบักขาม
โอ้ย เต็มอยู่
เอามาคือรถเลยได้มื้อคืนนี่หน่วยบักขามอยู่เทิงรถพ่อชิตะหรือเปล่า
อยู่ไส บ่แม่นอันนั้น
อันนี้ดีกว่าขึ้นไป
โอ้ มีบักขามหวานพร้อมตัวนี้
แม่สิบอกหาเนี่ยไปไว้ข้างหลังอย่ามาหมกไว้ข้างหน้าเออ
ป๊าด มา
หาใส่แล้วยังเอามานอนดมอยู่
มาฮอดหายเลยเด้
บ่มันบ่จักบ่อนเก็บมันก็บ่มีบ่อนนั่งติล่ะ อันหมาก
ใส่
อันนั้นเอาลงเด้อเปลือก บักแตงโมน่ะ
เปลือกบักแตงโมบ่ เอาไม้ขนไก่ปาดออก เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปก่อน ใส่ล่ะแองจี้ ออกเดินทางแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ บางคนก็อาจสิเข้ามาเบิ่งแต่ว่าบ่ได้กดติดตามครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
เอามันมีจอทีวีอยู่แม่นบ่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ